โอนส่วนต่างก็คืนแล้วก็เน้นส่วนต่างคืน นะครับ
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
อุ้ย แม่งเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย มันระเบิดมาดัก เร็วเลยอะ ซากแล้ว โหซากสามตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บอกพี่ด้วยนะ <coughs> ตอนนี้มีหลายช่องทางนะครับหลายช่องทางนะ QR ก็มีนะครับ ตอนนี้เขาปรับตัวแล้ว SF อะ โดนแฟด โอ้โหระเบิดใครอะ กระตุกเหมือนเดิม
Special point.
สวย เอามัดไล่ถ่ายหมดเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงเยอะตัวมันอบมันมีปิงด้วยนะ ไอตัวที่03ข้างล่างเหมือนโปรเลย ไอตัวยศขีดอะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนแล้วกันนะ อ๋อวิ่งแล้ว ทงเอาหน่อยเว้ย
ภารกิจล้มเหลว
อาจารย์ผมเจอโปรหมกโปรแต่บอกไม่โปรเถียงขาดใจกระสุนตรงอย่างกับอะไรส่งมาดิครับ ส่งมาได้เลยนะพวกรีเพย์อะไรอย่างเงี้ยขอชัดๆขอชัดๆ โอ้โห นะก็ต้องใช้เป็นหลัก อ๋อ ไทยพับแชมป์โลกแล้ว M200 ถ้าเป็นโหมดทีมก็จะลำบากนิดนึงครับ เพื่อนดันสะพานแล้ว หมดเลย3 ไอดีเก่ายังเล่นได้อยู่ครับ โอ้โหกระสุนมันน้อยไปไหน ถ้าเจอแบบพวกโหวตไม่ออกก็ได้นะคือถ้าแบบว่าในห้องมีการโหวตแล้วเนี่ยแล้วมันขึ้นว่าโหวตไม่ออกอ่ะก็ถ่ายรูปมาอันนี้ก็จะไวหน่อย พวกนี้ก็จะไวนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นพวกแบบเป็นโปรแบบเลยอย่างเงี้ยแล้วเราดูว่าเราว่าโปรอ่ะก็ส่งเป็นคลิปสั้นๆมาก็ได้แต่ขอชัดๆ ขอชัดๆนะครับแค่นั้น สามารถซัดละมา บอกโต้ง อ๋อ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โดนนัดเดียวอีก ใหม่ๆอาจจะไม่มีพวกกาลิว พวก MX4 พวกนี้ไม่รู้ว่ามีเปล่าพวก P90 อะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาปืนหลักๆปืนเก่าๆมีครบ พวกฟาร์มาสพวกอูซี่อะไรพวกนี้น่าจะมีครบแบบ อันใหม่ๆก็จะเป็นพวก K2 อะไรอย่างเงี้ย K2 กาลิว M16 อะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆ มันปืนเก่าอยู่เป็นปืนแรกๆอ่ะ มีทุกยกเว้น K7 เหรอกาลิวก็มีเหรอพวกกาลิวพวก K2 อ่ะ P90 อะไรเงี้ยมีด้วยเหรอ มันปืน2023นะ โอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้ยิงหน้าพี่ยกเลยวะ สวัสดีใจมาไทยมาทันครับผม รหัสไม่ได้เข้า30 ปียังเล่นได้ไหมอ๋อ30 ปีเลยเหรอนานเกิน ต้องทักไปหา GM ดูครับว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ30 ปีนะครับ แล้วมันก็จะถามเขาได้แค่คำถามเดียวอะแล้วเขาก็จะบล็อกมึงไปตลอดกาล โอ้ยนะ ตัวพันนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
AK คิด มันเก่าไหมเก่าดิ AK กับคิดจะเป็นอันแรกๆเลยครับอันแรกสุดก็คือ AK Gen 2 กับ G36C อ่ะกับ Uzi จะมาพร้อมๆกัน โอ้โห ลอยเป็นหาฝนเลย ไอ้พวกชิคเก้นเดินเบียดพี่ โอ้โหโดนแฟดอีกแล้ววะ โอ้โหยาวๆเลยวะ โดนแฟดยาวๆเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮียกูหันไปเจอได้ยินเสียงพอดี เชี่ยเกือบโดนหลังฟรีเมื่อกี้ แล้วเข้าทางแล้ว รหัสยังอยู่นะแต่คนเล่นน่าจะตายไปแล้วอ่ะ100 ปี พี่ว่าตียาวง่ายสุดละเพราะว่ามันไม่ค่อยเล่นยาวเว้ยมันโอ้ยเชี่ย มันแพ็คสั้น มันแพ็คสั้นเยอะมันไม่ค่อยตีไม่ค่อยแพ็คยาว เนี่ยเห็นปะ ยาเล่นง่ายเลย แพ็คเต็มเกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ